ตอนนี้อยู่ในห้องทำงานของ ท่านรองคณบดีค่ะ ท่านกำลัง ไปหาเอกสารมาเซ็น
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ดูลุกกากๆนะ
แล้วทำไมถึงได้เป็นรองคณบดีอะคะ
เขาให้เขาพิมพ์ อ้าวก็เรารอ
เอาจริงๆแน่
นี่เราเป็นรองฝ่ายกิจการนักศึกษา ท่านคณบดีก็เห็นว่าเราสนิทกับนักเรียนหนึ่งเราเป็นกันเองกับนักเรียนสองก็คือเราก็ทำกิจกรรมได้อะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลคิดว่าอาจารย์คณบดีเขาคิดว่าเราดูแลได้อะดูแลนักเรียนได้เพราะว่างานฝ่ายเนี้ยมันจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรงกิจกรรมต่างๆของนักเรียนแล้วก็ ทุกเรื่องอะที่เกี่ยวกับนักศึกษามันก็จะเป็นงานของเราฉะนั้นเขาก็ดูจาก อะไรล่ะ ดูจากบุคลิกภาพดูจากการทำงานที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้เข้ามาแรกๆเราก็เครียดนะเพราะว่ามันก็เป็นงานบริหารด้วยอ่ะคือนอกจากงานที่เราต้องดูแลกิจกรรมมันก็ต้องแบบ เนี่ยต้องทำแผนเอกสารแล้วแบบโอ้ ฉันอยากตายฉันเป็นอาจารย์แบบ รักอิสระไงฉันไม่ชอบงานเอกสารไง เนี่ยใช่
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ไปกินข้าวเปล่า
ไปเดี๋ยวไปที่เอาของไปไว้ห้องทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปกินข้าวกัน
ปิดให้ด้วย
ใช้ นี่ภาคเราฮะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ภาคปรัชญานะแต่มีแบบว่าถ้ำพระกุมารมีแบบ เทศกาลด้วยอะไรเงี้ย อ้าวแบงค์พันของคุณเนี่ยหย่อนลงมาในนี้ซะ
เขาไม่ได้บอกว่าแบงค์พันเขาบอกว่าแบ่งปัน
แหมมุกนี่แบบว่า นี่ไงเราจะได้
แบ่งปันแบ่งปันให้ทุกคน
นี่คือไอหยิกยุกยิก
อาบน้ำหน่อยไหมไอ้หยิก
อันนี้เป็นสโล
ปรัชญาปรัชญา
นี่คือท่าทีของเราต่อการแต่งกายของนักเรียน
ความสุภาพเรียบร้อยใดใครกำหนด สร้างเป็นกฎสากลบนแดนสวงใช้กำกับบังคับคนทั้งปวง
อืม อืม อืม
จริงหรือลวงอย่างไรสงสัยจัง
อืม
นักศึกษาผู้ใดใคร่มาหาจงก้าวมาอย่างเสรีมีความหวัง
อืม อืม
กูจะรับกูจะรู้กูจะฟัง เลิกผวังค์หยุดพะวงตรงแต่งตัว
เลยไหม
หนูแต่งตัวดียังคะ ไม่ต้องแต่งไม่ต้องคิด
ไม่ต้องฮะที่นี่ชิลนี่คือห้องทำงานของเราฮะ ป้ายห้องทำงานก็พิมพ์เองด้วยคอมพิวเตอร์น่ารักมากนะ รกนะครับผมทานโทษรกเหมือนชีวิตนะฮะ นี่โต๊ะทำงานของเรา มาถึงก็เก็บของฮะดูว่ามีไปรษณีย์อะไรมาบ้าง โอ้ นี่ที่เราไปสัมภาษณ์มาแล้วนี่หว่า นี่ เห็นไหม
ทำไมเดี๋ยวนี้ดังใหญ่เลยอ่ะ
นี่คือหนังสือทั้งหมดที่เราสัมภาษณ์มา ภายในปีนี้เอง
ขี้อวดเนาะ
ขี้โม้ว่ะ รกเนาะ ในตอนเราเรียนมัธยมเราเรียนสายวิทย์
ช่วยเช็คเฟรม ครับ
แล้วเราก็ ตอนแรกเราก็อยากเรียนแพทย์ แล้วก็เป็นคนเรียนพอสมควรเรียนดีพอสมควรอยากเรียนแพทย์อยากเรียนเภสัชอะไรเงี้ย สักพักเฮ้ยเอ็นครั้งแรกสมัยก่อนเอ็น2ครั้ง แบบเอ็นครั้งแรกโหยคะแนนวิทย์แม่งไม่ค่อยดีว่ะเราก็ไปเข้าโครงการแพทย์จังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยแม่งจะดีเหรอวะ ก็ได้อนุสติขึ้นมาพ่อก็บอกอาจารย์บางคนก็มาบอกเฮ้ยเองมันเป็นเด็กกิจกรรมเองจะต้องเรียนสายศิลป์เราก็ลองเอ็นอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ก็ติดสายศิลป์ที่มช.เฉยเลยแบบอ้าวแล้วตอนแรก
บ้านอยู่ไหนนะ
บ้านอยู่ระนอง
บ้านอยู่ระนอง
ใต้ถูกต้อง
แล้วไปติดที่มอชอ
ถูกต้องเพราะเราอยากเรียนมช.เพราะเราเขียน
สาวสวย
no เราเขียนจดหมายกับเพื่อนคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่เรา ผู้ชาย
เขียนจดหมายอีกแล้วเหรอ
ก็สมัยก่อนเป็นคนเขียนจดหมายไงสมัยก่อนก็มี pen friend ก็มีอะไรกันเยอะแยะ
เมื่อก่อนเขียนจดหมายเดี๋ยวนี้ WhatsApp แทนใช่ไหม
ตอนบ้างแต่เรายังถือว่าเขียนจดหมายมันคลาสสิกกว่านะ
โอเค
เราก็เขียนจดหมายคุยกับเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่มันก็ตกเขียวเราไปเรียนมช.ไงเราก็ไปเรียนมช.ไปเรียนมช.ปุ๊บ ก็เรียนสื่อสารมวลชนก็คิดว่ามันน่าจะเข้ากับตัวเองเรียนวิทยุด้วยเพราะว่าเป็นคนชอบพูดไง แล้วก็ไม่ต้องหล่อมากใช่ไหมอยู่หลังไมค์ก็หล่อได้ไง
เฮ้ยไม่ได้ดิพี่พ่อเราหล่อมาก
คือในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะแบบว่านิดนึงอะไรเงี้ยนะ <laughs> สมัยก่อนนะดีเจแบบว่าที่คนชอบมากๆดูหน้าแล้วแบบโอ้โหพี่ไปอยู่ข้างในเถอะพี่แบบว่า <laughs> อะไรเงี้ยเราก็เรียนไประหว่างที่เราเรียนป.ตรี เราก็ได้พบกับครูเรา
ท่านนี้เหรอคะ
ถูกต้องครับ
ไหนขอดูหน่อย
ได้ครับ คือจริงๆเราก็สนใจเรื่องศาสนาเรื่องอะไรอยู่บ้างตอนมัธยมแต่พอเรามาเจอครูเราชีวิตเราก็เปลี่ยนไป เราก็เริ่มรู้สึกว่า เราอยากจะเรียนอะไรบางอย่างที่ ที่มันเหมือนที่ครูสอนเราอยากเป็นอย่างครูล่ะพูดง่ายๆเรามีครูเป็นแรงบันดาลใจเราก็คิดว่าตอนเราใกล้จะจบ เราอยากทำอะไรในชีวิตเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองไง สุดท้ายคำตอบก็ชัดเจน ในช่วงใกล้จะจบว่าเราอยากเป็นคนสอนหนังสือ ชัดเจนมากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งที่ชัดเจนในชีวิตเราอยากสอนหนังสือ พอ คิดได้อย่างนั้น ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าจะเรียนต่อปริญญาโทเพื่อจะเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ย จะเรียนปรัชญา เพราะเราเรียนปรัชญากับครู สุดท้ายเราก็ไปสอบเราก็จะสอบของมช.เพื่อจะได้เรียนกับครู ครูบอกว่า <laughs> คือเราก็เรียนตอนป.ตรีกับครูหลายตัวนะแต่ครูบอกว่าให้ไปเรียนที่อื่น เราก็เป็นนักเรียนที่ดีเราก็เชื่อครู ครูบอกว่าการเรียนที่เดิมเนี่ยหนึ่งอยู่ไม่ต้องปรับตัวอะไรทั้งสิ้นใช่ไหม สองคือ ถ้าไปเรียนที่ที่เขาไม่ได้คิดแบบเราเราก็จะได้เรียนรู้ว่าเขาคิดไม่เหมือนเรายังไง เราก็ตัดสินใจลงมาสอบที่กรุงเทพที่แรกที่เราคิดคือธรรมศาสตร์ เพราะเราชอบบรรยากาศธรรมศาสตร์ปรากฏว่าธรรมศาสตร์ไม่มีปรัชญาปริญญาโท <laughs> ชิบหายแล้วเอาไงดีวะ แล้วก็มีพุทธศาสตร์ศึกษาเอ้าก็สอบไป เราก็ไปสอบที่จุฬา สอบไปสองที่ปรากฏว่าก็ติดทั้งสองที่
อื้อหือเก่ง
ไม่เก่งหรอกมันก็ฟุกแหละแต่ว่าเราก็ไปดูวันประกาศผลของธรรมศาสตร์ พระมหาพระมหาพระมหาแม่ชีแม่ชีกูไม่เรียนแล้วกูไม่เรียนจุฬา
จริงเหรอ แค่นั้นเองเหรอ
คิดว่าโอ้โหชีวิตฉันต้องนั่งเรียนกับพระแล้วก็เรียนสาขาพุทธศาสตร์แล้วก็มีแต่พระกับแม่ชีแล้วแบบว่ามันต้องห่อเหี่ยวมากๆอ่ะแล้วก็มันก็ไม่ตรงกับที่เราต้องการไงเพราะเราอยากเรียนปรัชญาไง
อ่าฮะ
เราก็ติดจุฬาเราก็ไปเรียนที่จุฬาซึ่งก็ได้พบกับความยากลำบากเหมือนที่ครูพูดเป๊ะ
ทำไมอ่ะ
เราเรียนปริญญาโท4 ปีอะคุณ คืออาจจะขี้เกียจด้วยแล้วก็4 ปีอะเรียน coursework 2 ปี ทำ thesis อีก2 ปี
ไม่ตอบไปเลยอ่ะ
ตอนนั้นเหนื่อยมากก็คิดแค่ว่ากูขอหยุดก่อนแล้วก็พอดีช่วงเราเรียนปี2เราได้ทุน ได้ทุนของที่นี่ก็คือจบแล้วต้องมาเป็นอาจารย์ที่นี่
ที่นี่เลย
ใช่เราก็เลยรับทุนพอจบปริญญาโทปุ๊บเราก็เลยมาเป็นอาจารย์ที่นี่เลยในปีที่เราจบเลย มันก็เลยจะแบบ จ้าตองเข้ามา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 ดิตองไม่เป็นไรช่วยไปดิ
เข้ามาเลย เข้ามาสิ
ตองเข้ามา
เข้ามา
ตอง
เฮ้ยเข้ามาดิ
ทำเต็มที่เลย
เข้ามา
มึงไม่กลับบ้าน
จุ้ย
เชฟเราโดดนะ
ใช่
เชฟเราตก
ฮะ
นี่
นี่อันนี้เขาจะโดดเขาจะหนีกลับบ้านห้ามโดดตอง3 คะแนนวันนี้เราตัด
โอ้ กลับบ้านแล้ว
โอ้ไม่ต้องเลยโอ้จะโดดด้วยใช่ไหมโอ้บ้านอยู่นครปฐมไม่ต้องโดดเลย
กลับบ้าน ไม่ใช่เชฟเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับบ้าน
ไม่ต้องตองกลับพรุ่งนี้ใช่ไหม
กลับวันนี้โอพูดถึงพรุ่งนี้
ไม่ต้องตอง
วันนี้
โอไม่ได้พูดถึงวันนี้โอพูดถึง
งั้นฉันกลับบ้านเองก็ได้ถ้าทุกคนจะโดด อาจารย์หนูโดด
ไม่ได้ห้ามโดด
หนูพูดถึงวันพรุ่งนี้อ่ะ
ใครโอจะโดดเหรอโอ้ไม่ได้พรุ่งนี้ฉายหนังเราเช็คชื่อนะโอ
เออเข้ามาได้
ก็อาจารย์บุญส่งยังไม่งดเลย
คิดถึงเขาอาจารย์ส่งมาก่อน
โอ้ ยอาจารย์อ
ก็นั่นไงก็เช้าก็เรียนบ่ายนี่ต่อรองอ่ะ
อะไรอ่ะ
เราออกแล้วกินได้
เล่น buddy กันทุกวันเลย
ทำไมอ่ะ
ก็จะปีใหม่แล้วก็มีการ take buddy กัน
เราจะมา
เล่น
อ่า
ดูว่าเกี่ยวว่าอะไร
buddy brother กันทุกเช้าเราก็ต้องมาดูว่าวันนี้ buddy take เราไหม
ไม่ตอนแรก
แล้วเราก็เล่นกับเด็กด้วยตลกเวลาภาคนี้หัวหน้าภาคยังเล่นเลยเล่น
ตอนแรกมันก็มา ตอนแรกมันมา
buddy นี่โอ
ปีสอง
นี่จุ้ย
จุ้ยทำไมครับ
จุ้ย จุ้ยจุ้ยเป็นจุ้ยเขาจะเหมือนกรีกเขาจะเหมือนแบบเทวรูปกรีก
ตรงไหนอาจารย์
ผมเผ้าอะไรก็จะเหมือนกรีก
ต้องทำไงอาจารย์
นี่มะปิงมะปิงคนน่ารักที่สุด มะปิงนี่เป็นนางเอกของภาคเราเล่นละครเสมอ
อะไรเหรอ
สวัสดีค่ะมาปิง
สวัสดีครับ
นี่เกรซ
เกร
เกรซ
ส
เรด
เป็นเอกปรัชญา
เขียนยังไงวะ
ใช่แต่นามสกุลเขาจะแปลกเขานามสกุลนี้อะไรนะ
ใช่ครับ
เชค
เชค
เราจะมาดูว่าใครหยิบ
อะไรนะชื่อ
โทษโพส
เอา
ลืมนามสกุลตัวเอง
เดี๋ยวนะชื่อเกรซชื่ออะไรนะ
พูดได้ติดกันไม่ใช่เหรอวะ
ฮะวลีรัตน์
วลีรัตน์เชคชื่อบุญเชคเขาเป็น
รู้กันหมด
อิหร่านเขาเป็นคนอิหร่าน
ปากีค่ะ
อะ เขาปากีเหรอเอ้าแล้วเรานึกว่าเชคมันเป็นอิหร่าน
อาคีเลย
เราเป็นปากี
นี่เหรอ
เป็นจีนกับปากี
จีนกับปากีผสมกันทำไมไม่กลับพรุ่งนี้
คือการจับยานะเราเยอะแล้ว
ใจ
ครึ่งประเทศเลยนะ
อะไรครึ่งประเทศ
กลับบ้านครึ่งประเทศเลยนะ
ใครกลับบ้านครึ่งประเทศ
คนจัน
คนจันทร์
คนจันไร
อย่ามาเวอร์
คนจันไร
เขาเป็นคนจันทร์ไง
คนจันไร
จันอะไร
จัน
จะอะไรอ่ะ จันไร
เขาเป็นคนจันทร์จันอะไรตอม อ๋อจันทบุรี
จันทบูรณ์เนาะ
จันทบูรณ์มันชักคามไงจันอะไร
จันทบูรณ์อยู่ไหน
วุ่นวายฮะชีวิตจะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะฮะ
มาปิ้งจันบูรจันทบูรณ์มันอยู่ตรงไหน
นี่ยังน้อยยังถือว่าชิลปกติจะต้อง
จันทบูรณ์ก็คือเป็นชื่อเก่าจันทบุรีไง
ล่อนมอเตอร์ไซค์กันไปหาอะไรกินแล้วตอนเนี้ย
ไปดิหิว
Yeah, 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 yeah. Let's go, let's go. Yeah, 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 yeah.
พี่ทำไมของหนูเยอะจัง
เฮ้ยทำไมเยอะอะ
นี่แค่มองนิดนิดแต่เธอเข้ามาชิดชิดหัวใจ
พี่หนูข อคุณเชียงเม็ดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับสิ เฮ้ยคุณทำไมเนียนงั้นน่ะ
ใบหน้าเหมือนเห็นปุ๊บ
คุณเนียนขอกันง่าย
ปั๊บผลักใจให้ตกหลุมรักถอนตัวลำบากเลยดูดูเธอโปรยยิ้มยิ่งห้ามก็ยิ่งเยอะเกรงใจกันหน่อยเหอะ
หมดแก
ปราณีหัวใจฉัน้บ้างเหนื่อยนะรู้ไหมมันเหนื่อยใจต้องคอยห้ามไว้ไม่ให้มันเต้นดัง
ว
ก็เธอนั้นน่ารัก
นี่เริ่มแล้วเหรอ คุณนับ5แล้วคุณก็ไม่นับอะไรอีกเลยอ่ะ โอเค นี่อันนี้งานเราตอนที่เราจัดที่นี่แต่นี่เป็นวงของนักศึกษาเราตีกลองอยู่แต่เราโดนแสงกบบังหมด เราสอนเด็กให้ร้องเพลงสันสกฤตได้อะคุณ เรามีเครื่องมือนะอันนั้นเป็นเครื่องดนตรีอินเดีย เป็นแบบเป็นเครื่องดนตรีไฟฟ้า ห่างกัน สักพัก หรือ เธอไปรักคนอื่นมากกว่า อย่าเลยคุณทรมานวะ
กำลังมานั่งมอเตอร์ไซค์ไป
I like it, like it, I like it, like it, I like it, like it, I like it, like it.